ไซส์ใหญ่มันมัน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่นุใหญ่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 
ไซส์เดียวนี่แหละครับประมาณไซส์นี้นะครับ แรง
เอาเลยพี่โอ้โห งัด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 ปลาอะไรวะเนี่ย
เฮียเฮ้ยปลาเฮียอะไรวะเนี่ย
ปรากฏแล้วพี่
อัดเลยครับอัด
มันใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่กระสูบแล้วมั้ง
อัดเลยครับ
อัดไม่เข้า
ถนอมหน่อยพี่เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยหน่อยงัดอย่าให้มันลงกัน
อย่าให้มันลงต่ำอย่างเดียวค่อยๆ พอมันหย่อนแล้วก็อัด
หมดกันเปลืองกูเฮีย
เบาๆแล้วอัดเลยครับ
โอ้โห ดูดิครับกรีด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 เลย
ไม่เถียงไม่เถียง
พี่เหนียงเบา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 
ใกล้ๆอัดเลยครับเดี๋ยว
ปั๊มพี่ปั๊มปั๊มหน่อย
โอ้โหจะป้อน
กระสูบใหญ่แล้วพี่มันสู้ขนาดนี้คงไม่ใช่นี่ละ อุ้ย
โอ้ยปลาเหี้ยอะไรวะ
อะไรอะพี่
เฮ้ยสวิงสวิง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวิงสวิงสวิงคนนึงคนนึงคนนึงครับ
โอ้ยกระสูบใหญ่
เดี๋ยว
อุ้ยกระสูบยักษ์เลยพี่
สวิงครับสวิงครับ
กระสูบยักษ์ กระสูบยักษ์ครับกระสูบยักษ์
เดี๋ยวใจเย็นครับ
กระสูบยักษ์เบาเบาเบาพี่
บอกใจเย็นใจเย็น
พี่พี่ไอ้นี่หน่อยครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่เดี๋ยวก่อน อุ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เอานี่ขึ้นพี่พี่สวิงพี่อย่าเพิ่งพี่เอาขึ้นน้ำ
พี่ด้ามสวิงอะ พี่ด้ามสวิง
โอ้ย กระสูบตัวห้าหกโลได้ครับ
มันใหญ่มาก โอ้ยอะไรเนี่ย
ดูไซส์ครับดูไซส์ใหญ่สุดๆพี่นุชูดิ
พี่ขอยืม gripper หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเอา gripper ก่อน
โอ้โห ไม่เคยเห็นกระสูบตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับห้าโลหกโล
ใหญ่
up นะครับ
ผมไม่นึกว่าตัว
ไม่ธรรมดาครับตัวนี้
กินเข้าไป กลางเลยระวัง
record ครับ record
ที่สุดของชีวิต
ที่สุดของชีวิตครับพี่นุบอกไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ที่สุดของชีวิตครับ
โอเคพี่ สวยครับ